ขายบิลจนรวยแต่เจ้าของซวยเพราะเจอสรรพากรย้อนหลัง หลายๆคนวันนี้ค่ะได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วปรากฏว่ากิจการของคุณนะคะไม่มีเรื่องของภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรและคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องทำให้คุณนะคะหลวมตัวไปซื้อบิลใบกำกับภาษีมาใช้กับทางกรมสรรพากรเพื่อขอเครดิตเรื่องของภาษีซื้อหรือขอคืนภาษีซื้อเวลาที่สรรพากรนะคะนำข้อมูลเรื่องของบิลใบกำกับภาษีปลอมมาค่ะที่คุณเอามาใช้กับทางกรมสรรพากรมาเช็คบิลย้อนหลังมันสร้างปัญหาให้กับนักธุรกิจหลายๆคนมามากต่อมากแล้วเพราะเวลาที่เกิดขึ้นที่สรรพากรเอาข้อมูลมาใช้เช็คบิลย้อนหลังอะค่ะสิ่งที่คุณจะเจอก็คือภาษีที่ต้องจ่ายเบี้ยปรับสองเท่าเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนซึ่งจากหนึ่งล้านอะมันสามารถงอกภาษีนะคะมาให้ถึงสี่ล้านได้จากความไม่รู้ และนี่ค่ะก็เป็นปัญหาที่เจ้าของกิจการหลายๆคนนะคะเจอสรรพากรเช็คบิลย้อนหลังจากการใช้บิลใบกำกับภาษีปลอมเพราะคนที่เจอจริงๆอะค่ะคือเจ้าของกิจการที่นำบิลปลอมตรงนี้ค่ะมาใช้และบางครั้งก็เป็นการใช้จากความไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคุณไม่ควรที่จะนำบิลใบกำกับภาษีปลอมมาใช้มันอาจจะช่วยคุณนะเหมือนประหยัดภาษีชั่วคราวแต่มันจะทำให้คุณนะคะเหนื่อยชั่วโคตรถ้าคุณไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นคุณจำเป็นต้องมีความรู้ทางภาษีที่ถูกต้องจะทำให้คุณสามารถทำธุรกิจและปลอดภัยจากสรรพากรได้ ถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ค่ะทุกๆครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ